สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เอื้อย เอื้อย นี่ นี่หม่องเสียบ นี่จ้า เสียบแล้ว เสียบไฟแล้ว อันนี้คือตามติดชีวิตมานะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตลูกหลานนำ ตามฮอดอันเม็ดข้าวสู่บาดย่าง
โอ้ย ผู้จัดการถ่ายคลิปแล้วบ่
นำค่ะ นำ กินไปเลย กินเลย นำซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ได้อึดเวียกเด้อพี่น้อง เวียกหลายหลาย แต่อยากถ่ายซื่อๆ นี่ล่ะ
ผู้จัดการถ่ายคลิปเลยตี
อยากตำซั่วอยู่นี่เนาะ
แล้วแม่มันคือเหลืองขาวฮะ
เอา เธอรับแอดมินไป แอดมิน นี่แอดมินไหม แอดมินช่องเธอไหม ไล่ถ่ายได้ตลอด 24 เด้อเฮ้ย ก็ถ่ายสองกล้องไง แอดมินเลยนะ โอ้ เดี๋ยว แอดมินไปล้างถ้วยเด้อ แอดมินไปล้างถ้วยเด้อ
เอาแม่บ่ได้ล้างติ เดี๋ยวลูกล้างให้
สาดทิ้งเลย เพราะเราเปลี่ยนทุกวัน
วันพระ
เอา
ทุกวันอีหลี
วันพระ
เมื่อวานนี้ยังตุ่มอยู่
กูบ่เข้าใจว่า
หม้อข้าวก็ฟ้าหม้อเขาอยู่ไส
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เห็นหม้อข้าวบ่ โอ้ย จักใส่กูด่าบทใด
โอ้ย
กินเลยอิ่มแล้ว
ข้าวมันไก่ครับพี่น้องคะ ซื้อมาฮ้อนๆ น้ำซุปฮ้อนๆ ครับพี่น้องคะ
เอ้า
สด
ร้านมันปิดแต่เที่ยง มันคือว่าข้าวฮ้อนๆ ตั๋วกูหลาย อันนั้นลังหยังแสง ลังเอียงนะ
ก็บ่รู้นำเขาคือกันจ้า
นี่กูจะเป็นคือข่อยบ่ไฟ หรือว่าจะบ่ได้เปิดแฟลชเนาะ เปิดได้ไหม เป็นแบบไฟไงเหรอ
ไฟกระตุก
มันจะมีแนวแบบ
ฮะ ตับหมู
อันนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องเพิ่นกินข้าว บ่สามารถให้เว้านำได้ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่า ทำไมทานข้าวไปด้วยพูดไปด้วย ไม่มีมารยอกมารยาท ขอโทษนะคะ หนูนี่ไม่มีมารยาทที่มาถ่ายน้องนะคะ คือเวลาเขาน้องเขาต้องให้เวลาส่วนตัวของน้องนะคะ คือบอกตรงๆ ว่า อยากจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าน้องกินข้าวเด้อค่ะ แล้วอย่ามาดราม่าว่า ทำไมน้องไม่พูดวันนั้นเนี่ยคะ พูดออกมาแล้วก็เดี๋ยวหาว่าคำเขาหลุดปากอีก ไม่มีมารยาทอีก หนูน่ะบ่มีมารยาทที่มาถ่ายเขาเจ้าค่ะ พี่น้องเบิ่งก็เบิ่ง เบิ่งอย่างเดียวเด้อค่ะ เบิ่งไปค่ะ เบิ่ง ซอมเบิ่งนี่ล่ะ ซอมเบิ่งลูกเนี่ย
ตำ
เธอหัวหยังมานะ
ตำไม่กินครับ
ฮะ เว้าเองเออเอง ตบเองต่างหาก
เจ๊กุ้งเว้าให้
ชงหน้าขึ้นไปก็ตบเจ้าของเองเถอะนะ
ต่อสายไม่ให้เจ๊กุ้งเว้า
ฮะ
คนต้องเซ็นได้เลยลูก
อันนี้ปล่อยให้น้องทานข้าวก่อนนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งว่า เออ นี่นะ ลูกเฮาทานข้าวเป็นจังซี่เนาะ กินข้าวแซ่บ กินข้าวนัว
ส่วนยายไก่แล้วก็สิข้าวปุ้นกับน้ำซุปนะคะ
บ่แม่น
พี่น้อง
เรากินนะ เรากินหลายแล้วแม่ ครูไก่นะ เรากินหลายแล้ว เฮ็ดแอปใสมานั่งเฝ้าลูกซื่อๆ ว่าบ่กินข้าวนำก็ยากอีก
ต้องเฝ้า คันบ่เฝ้าก็บ่กิน
บ่เฝ้าก็บ่กิน ไอ้ ชื่อหยังวะ ว่าไปเปลี่ยนมะนาวลูก ใช่ ขม
แม่นมสาวก็สิตำบักหุ่งนะคะ
มะนาวอยู่ในอันสาดพู้นนะ มันสิส้มกว่ากัน ใช้สาดพู้นไหม สาด เสื่อ เสื่อ เออ ว่าพี่สาด กู โอ้ กูจะเป็นลาวคักสาดวันนี้ไหม เห็นบ่ น้องเขาอะรู้จักปิดปากเพราะว่ากลัวคำข้าวปล่อยมา เฮานี่ มาเบิ่งเขาเจ้าเอง ฮะ วีนเจ้าของ <laughs> ถ่ายเขาเจ้าแล้ววีนเจ้าของไหม <laughs> อ๋อย เสื้อแดงหล่อจัง เสื้อแดงหล่อจังเลย มึงหะละ ผุ่นทางยางกว้าง สิมาย่างลัดกล้องกูเห็นยังเดี๋ยวนี้ ห่วย
เอาไปได้ค่ะ ผู้ชายด้วยนั่นแม่
เลี้ยงกูไหวไหมล่ะ ถ้าได้เดือนละแสนอย่างยอมเป็นเมีย
มาเอาหลาย มาเอาหลายก็จะของงานไม่แห้งอยู่นะแม่เอ้ย
งามมางามกระเบื้องแบบผมตกกลางหลังเนาะครับ เปียทักใส่ดอกไม้อีกต่างหาก
อันนี้ผมเป็นคนดากค่ะ
คนดาก
ผู้จัดการจะว่าค่ะ
แล้วพ่อแต่ว่าเท่านั้น
บอกแล้ว
เสียใจ
ลูกๆ หาแล้วมากินได้แล้ว เป็นเวลาแล้วหิว
นี่ว่าท่อนนี้ยังก่อน
แล้ว
ยังก่อนว่าหันมา
แล้วว่าท่อนท่าน
กินของ
เออ สากินลูกชิ้น สากินขนม ไม่กินขนมด้วยค่ะพี่น้อง
เป็นยัง
ลูกชิ้นผู้จัดการละตายค่ะ
เออ
เออ สากินผู้
ฉันเห็นอยู่ในอันนี้แหมผู้จัดการ ฉันเห็นอยู่ในกลุ่มนะว่ามีลูกชิ้นฟรี น้ำฟรี อีหยังก็ฟรีหลายอย่าง กูคือบ่ได้กินนำแหม
เจ้าไปใส่ เขาแจกกันเพื่อน
เธอ
เร็ว
ไปยังไปรอแมคโครอยู่ผุ่นผุ่น
ฉันไปหาซื้อหมูให้พวกเธอกินนี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ทำไมไม่เห็นมาทำวีน
จักแล้วใช่ดอก
หนูไปธุระลืมบอก ธุระทั้งวันเลยเหรอ ลืมบอก
เอ้า นั่งอยู่ก่อนค่ะ
นางเขาสิปูสาดเธอ นางเขาสิปูสาด เขาก็ต้องหนี หลายๆ คลัสเตอร์นะพี่น้อง
อาบน้ำแล้ว
กางเกงปิดดีๆ กล้องมันเห็น เจอกล้องแล้วทำไงคะ แล้วก็ยิ้ม ไหว้สวยๆ กุลสตรีไทย ไม่ต้องก้มขนาดนั้น แค่เอาหัวลงเฉย
ครับลง
บ่น่านอนเลย
เป็นหยังลูก
หัวค่ำระเบิด
นอนยามค่ำมันเมื่อย
บ่นอน บ่นอน อีหล่าสิเฮ็ดหยังลูก อีหล่าสิแล่นอ้อมบ้านพักบ่นาง
มันหลับ
เป็นบ่ลูก
ปกติมันสิบ่หลับ
เพิ่นว่าบ่ให้นอนยามค่ำ
เหมือนนอนยามค่ำทีเดียว
ฝากช่องเจ๊กุ้งด้วยนะคะ
บ่นั่งเป็น
ฝากเลยนะคะ น้องวาวาลำเพลิน
ลำเพลินไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ มันจะขึ้นเลย
วาวา
ถ้าเว้นวรรคมันจะไม่
มันจะไม่ขึ้นใช่ไหม
อะไรนะคะ
มันจะบ่ขึ้นแม่นบ่ คันเว้นวรรค
แม่น ถ้าเว้นวรรควาวา
ลำเพลิน
ลำเพลินมันจะไม่ขึ้นนะคะ หรือหาไม่เจอก็ต้องแบบพิมพ์เป็นคำว่าวาวาน้องมานะก็ขึ้นค่ะ
อ๋อ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องหน่อยเด้อ เอาง่ายๆว่า เข้าไปในช่องน้อง คอมเมนต์ให้น้องนำเด้อจ้า เพราะว่าฝาก FC ของแม่ บ้านฮักของมานะนะคะ ช่วงนี้เป็นคลิปมานะเต็มเต็ม 8 นาทีกับ 3 วิ
บ่ค่อยมีหยังนะครับ บ่ค่อยมีคลิปผู้ใดนะ มีแต่คลิปน้องนะ
มีแต่คลิปน้อง ถ้าไผอยากเห็น ไผอยากเห็นน้องมานะแก้ผ้า แนะนำไปเบิ่งช่องวาวาเด้อจ้า
สวัสดีครับ กินข้าวเบิดกล่องหนึ่งแล้วพี่น้อง
โอเค คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของน้องเท่ากับข้าวหนึ่งเม็ดของซอกุ้ง <laughs> ช่องนี้งดดราม่านะคะ ด่ามาด่ากลับ สวัสดีค่ะ